สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงพระคลั่งศาสนาที่รักการผจญภัยและชอบหลงทาง พระถังซัมจั๋งเป็น Servant Class Caster ที่ถูกเรียกโดยริสึกะฟูจิมารุใน Fate Grand Order ก่อนที่จะพูดถึงประวัติใน Fate จะขอพูดถึงประวัติจริงและบทบาทในไซอิ๋วก่อนครับ พระถังซัมจั๋งเป็นพระเถระคนสำคัญในประวัติศาสตร์จีน มีชีวิตอยู่ในช่วงพศ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ถึง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ด ปลายราชวงศ์สุยถึงต้นราชวงศ์ถังอันเป็นยุคทองของจีน ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในสามนักแปลคัมภีร์พุทธศาสนาที่ยิ่งใหญ่ของจีน ซึ่งได้แก่พระกุมารชีพ พระปรมัตถ์และพระถังซัมจั๋ง แต่เดิมท่านเป็นชาวเมืองลั่วหยาง มีนามคฤหัสถ์ว่าเฉินฮุย ออกเสียงแบบแต้จิ๋วว่าตั้งฮุย หรือฮุยแซ่ตั้ง สนใจพุทธศาสนามาตั้งแต่เด็กผนวชเป็นสามเณรเมื่ออายุ สิบสาม ปี ได้รับสมณะฉายาว่าเสวียนจั๋ง ออกเสียงแบบไทยว่าสวนจั๋ง หรือเสียนจั้ง ออกเสียงแบบแต้จิ๋วว่าเฮี้ยนจัง หมายถึงรุ่งเรืองด้วยความลึกซึ้ง ตรงกับภาษาบาลีว่าคัมภีระวิโรธ หลังบวชแล้วท่านศึกษาพุทธศาสนากับอาจารย์ผู้มีชื่อเสียงทั่วจีน เห็นว่าคำอธิบายแตกต่างกัน จึงตั้งปณิธานไปศึกษาที่อินเดีย แต่กฎหมายไม่อนุญาตให้คนจีนเดินทางออกนอกประเทศ ท่านจึงต้องไปโดยไม่ขออนุญาตต่อทางการเมื่อพศ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง อายุ ยี่สิบเก้า ปี ผ่านอุปสรรคนานับประการจนแทบเอาชีวิตไม่รอด ผ่านทะเลทรายโกบีที่ร้อนระอุไร้ผู้คน ปีนป่ายข้ามเทือกเขาฮินดูกูด อันสูงชันเพียงผู้เดียว จาริกผ่านแคว้นต่างๆ นอกแดนจีนและอินเดียนับร้อยแคว้น เรื่องราวระหว่างการเดินทางปรากฏอยู่ในบันทึกจดหมายเหตุการเดินทางสู่ดินแดนตะวันตกของมหาราชวงศ์ถัง ซึ่งพระถังซัมจั๋งเป็นผู้จดบันทึกเอง ต่อมาพระภิกษุเปี้ยนจีเป็นผู้เรียบเรียงในรัชสมัยจักรพรรดิถังไท่จง ยุคราชวงศ์ถังและเสร็จสิ้นลงในปีคศ หกร้อยสี่สิบหก บันทึกฉบับนี้มีอายุมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปีแล้ว บันทึกถูกเรียกกันว่าจดหมายเหตุการเดินทางสู่ดินแดนตะวันตกของมหาราชวงศ์ถัง เนื้อหาเริ่มบอกเล่าการเดินทางตั้งแต่ออกจากจีนและอยู่ในอินเดียเป็นเวลา สิบเจ็ด ปี จาริกสู่แคว้นต่างๆที่ตั้งอยู่ทางตะวันตกของจีนรวมระยะทางกว่า ห้าหมื่น ลี้ เนื้อหาในส่วนอารัมภกถาส่วนหนึ่งซึ่งเขียนโดยพระถังซัมจั๋งเอง เริ่มต้นบอกเล่าที่มาของการจดบันทึกและการเดินทาง พร้อมกับบรรยายภูมิศาสตร์ขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆของชมพูทวีปไว้ เช่นการแต่งกายลักษณะนิสัยที่อยู่ พระถังซัมจั๋งเดินทางจากเมืองซีอาน นครหลวงของจีนสมัยราชวงศ์ถัง มุ่งไปทางตะวันตกจนถึงเมืองเกาชาง พักอยู่ระยะหนึ่งจึงเริ่มเดินทางไปอินเดีย เมื่อถึงอินเดียพระถังซัมจั๋งได้ศึกษาพระธรรมที่มหาวิทยาลัยนาลันทา และจาริกแสวงบุญในอินเดียนานถึง สิบเอ็ด ปี รวมระยะเวลาไปกลับทั้งสิ้น สิบเก้า ปี เป็นระยะทางกว่า ห้าหมื่น ลี้ ส่งผลให้จดหมายเหตุชิ้นนี้ของท่านนั้นอุดมไปด้วยข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับดินแดนในเอเชียกลางและเอเชียใต้ เมื่อพันกว่าปีที่แล้วกว่า หนึ่งร้อยสามสิบแปด แว่นแคว้น โดยในจำนวนนี้มี หนึ่งร้อยสิบ แคว้นที่ท่านเดินทางไปด้วยตนเอง ในขณะที่อีก ยี่สิบแปด แคว้นท่านบันทึกจากคำบอกเล่าของผู้อื่น นับเป็นบันทึกทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญยิ่ง พระถังซัมจั๋งเดินทางกลับจีนพร้อมทั้งนำพระไตรปิฎกฉบับภาษาสันสกฤตกลับมาด้วย ท่านเดินทางถึงเมืองหลวงของจีนคือเมืองฉางอานในปีพศ หนึ่ง พันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ในสมัยพระเจ้าถังไท่จง พระองค์ทรงเป็นปราชญ์ผู้เลื่อมใสในพุทธศาสนา จึงทรงอุปถัมภ์การแปลพระไตรปิฎกจากภาษาบาลีสันสกฤตเป็นภาษาจีน และพระเจ้าถังไท่จงได้ทรงอาราธนาพระถังซัมจั๋งให้เขียนบันทึกการเดินทางไปอินเดีย ในรัชสมัยต่อมาพระเจ้าถังเกาจง พระองค์ทรงรับอุปถัมภ์งานแปลพระไตรปิฎกต่อ พระถังซัมจั๋งจึงดำเนินงานต่อไปจนมรณภาพในปี พศหนึ่งพันสองร้อยเจ็ด ในส่วนของนิยายไซอิ๋วได้เล่าว่าพระถังซัมจั๋งเป็นผู้มีบุญมาเกิด โดยลอยมาตามแม่น้ำ พระภิกษุรูปหนึ่งเก็บได้และเลี้ยงให้เติบโต โดยเป็นผู้ที่ใฝ่ในพระธรรมมาตั้งแต่ยังเล็ก เมื่อเติบใหญ่จึงได้บวชเรียน มีชื่อเสียงด้านทางศีล สมาธิและปัญญา จนกระทั่งได้รับการอุปถัมภ์จากถังไท่จงฮ่องเต้ กษัตริย์แห่งราชวงศ์ถังผู้ที่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา นับถือเป็นน้องชายบุญธรรม ให้ใช้ชื่อว่าถังซัมจั๋ง และได้รับมอบหมายให้เป็นผู้ไปอัญเชิญพระไตรปิฎกณชมพูทวีปอันห่างไกล ตลอดระยะเวลาเดินทางพระถังซัมจั๋งต้องเผชิญกับอุปสรรคนานับประการ เชื่อว่าเนื้อของพระถังซัมจั๋งกินแล้วอายุยืนหมื่นปี พระถังซัมจั๋งจึงมักถูกพวกปีศาจจับตัวบ่อยครั้ง ในเฟสได้กล่าวถึงพระถังซัมจั๋งในชื่อจีนกลางว่า Xuanzang Sanzang หรือที่รู้จักในชื่อซางจางฟาชิ เป็นนักบวชในศาสนาพุทธแห่งราชวงศ์ถัง เป็นผู้ทำการเดินทางผ่านเส้นทางสายไหมสู่อินเดียเพื่ออัญเชิญพระไตรปิฎกกลับมายังจีน ภารกิจของท่านประสบความสำเร็จอย่างยอดเยี่ยม เมื่อกลับมาจีนแล้วท่านได้ก่อตั้งสำนักสงฆ์ของท่านขึ้น ตำนานการเดินทางไปยังอินเดียของท่านได้รับการกล่าวขานเลื่องลือจนได้รับการจดบันทึกในนวนิยายไซอิ๋วหรือ Journey to the West ในนั้นได้บรรยายว่าพระถังได้รับคำสั่งจากเจ้าแม่กวนอิมให้เดินทางไปที่อินเดีย เธอมีลักษณะเป็นพระที่สง่างาม ม้าที่เธอขี่ชื่อว่าไปหลง ซึ่งแท้จริงแล้วม้าตัวนี้คือบุตรชายของราชามังกรแห่งทะเลตะวันตกที่จำแลงมาเป็นม้าขาว มีฉีเทียนต้าเซินผู้ยิ่งใหญ่เทียบเท่าสวรรค์ซุนหงอคง ตือโป้ยก่าย และซัวเจ๋ง ติดตามในฐานะลูกศิษย์ของเธอ ตลอดการเดินทางพระถังและบรรดาลูกศิษย์ต้องเผชิญหน้ากับเหล่าปีศาจที่คอยขัดขวางอยู่เสมอ ในไซอิ๋วได้เล่าว่าแต่เดิมพระถังอาศัยอยู่บนสวรรค์เป็นเทพเจ้าชื่อจินซานสี ชื่อนี้มีความหมายว่าจักจั่นสีทอง เป็นสาวกของศากยมุนี แต่เธอตกลงมายังโลกจากเหตุการณ์บางอย่างที่ไม่อาจทราบได้ กล่าวกันว่าหากใครได้กินเนื้อของพระถัง คนคนนั้นจะอ่อนเยาว์ตลอดกาล นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเหล่าสัตว์ประหลาดถึงพยายามล่อลวงพระถังไปกินเนื้อ พระถังได้รับคำทำนายจากพระพุทธเจ้าว่าเธอจะตรัสรู้อย่างแน่นอนในอนาคตและกลายเป็นพระพุทธเจ้าแห่งไม้จันทร์อันรุ่งโรจน์ เดิมทีเธอไม่สามารถถูกอัญเชิญเป็น servant ได้ การอัญเชิญเธอสามารถทำได้ในสถานการณ์พิเศษเท่านั้น หรือเป็นสถานการณ์วิกฤตต่อมนุษยชาติเท่านั้น เพราะเหตุนี้คลาวเดียจึงสามารถอัญเชิญเธอออกมาได้ บุคลิกภาพ พระถังเป็นคนรักในการผจญภัยและมั่นใจในตนเองอย่างมาก แต่ก็นิ่งสงบและสง่างามในฐานะพระภิกษุรูปงามที่เปี่ยมไปด้วยศรัทธาต่อพระพุทธองค์ จิตวิญญาณของเธอเปี่ยมล้นไปด้วยความปรารถนาที่จะท้าทายขีดจำกัดของตนเอง ด้านหนึ่งอาจมองได้ว่าพระถังเป็นคนที่ไม่ยอมคนและมีความดื้อรั้น เธอไม่ยอมให้ใครมาหยุดยั้งหรือห้ามปรามไม่ให้เธอออกเดินทางอย่างแน่นอน พระถังกล่าวว่าตราบใดที่ยังมีเสียงนกขับขานอันไพเราะอันเป็นสัญญาณว่านี่คือรุ่งเช้า มีการนำทางความเห็นอกเห็นใจและการปกป้องจากเบื้องบนของพระพุทธเจ้าผู้ทรงเกียรติการเดินทางของเธอจะไม่ถูกขัดขวางโดยใครหน้าไหนทั้งนั้นที่เธอมีความเชื่อมั่นขนาดนี้เพราะศรัทธาแรงกล้าต่อพระพุทธศาสนาความทรงจำในตอนที่เธออยู่บนสวรรค์นั้นเลือนลางมากเธอจำได้เพียงเล็กน้อยเกี่ยวกับประสบการณ์ของเธอที่ถูกไล่ออกจากสวรรค์เพราะหลอกลวงท่านอาจารย์ทัตตะกตะนั่นทำให้เธอคิดว่าตัวเองนั้นต่ำต้อยมากในบางครั้งพระถังอาจดูเข้มงวดแต่ธรรมชาติของเธอนั้นอ่อนโยนโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนอ่อนแอเธอเป็นคนใจดีและถ้ามีใครมีปัญหาเธอจะไม่ทอดทิ้งพวกเขาพระถังเป็นคนที่คิดบวกอย่างมากเธอมีความเชื่อที่ไม่สั่นคลอนว่าคนที่พยายามและอดทนย่อมได้รางวัลตอบแทนข้อเสียของพระถังคือเธอเป็นคนที่ซุ่มซ่ามเป็นอย่างมากมักจะหลงทางเป็นประจำเวลาเดินทางและเมื่อเธอหลงทางเธอก็มักจะร้องไห้ทั้งหมดนี้กล่าวสรุปได้ว่าพระถังเป็นคนที่ค่อนข้างร่าเริงมักจะมองโลกในแง่ดีตลกขบขันและสวดมนต์ถึงพระพุทธเจ้านับครั้งไม่ถ้วนขอบคุณและสรรเสริญพระองค์และยังชอบกล่าวชักชวนให้ชาวบ้านมานับถือพุทธศาสนาผู้ใดที่อยากบวชเธอก็พร้อมที่จะรับเป็นศิษย์ในทันทีแม้จะเป็นคนร่าเริงแต่เธอก็มองว่าตัวเธอนั้นงี่เง่าและมักจะผิดพลาดว่ากันว่าพระถังและซุนหงอคงสนิทกันมากถึงขั้นที่พระถังพูดถึงเขาบ่อยๆความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นเกิดจากการพึ่งพาอาศัยกันและเธอบอกว่าเธอเหงามากหากไม่มีซุนหงอคงพระถังไม่มีความปรารถนาต่อจอกศักดิ์สิทธิ์อยู่เลยเพราะเธอเชื่อว่าสาวกของพระพุทธเจ้าไม่ต้องการสิ่งนี้ความสามารถพระถังต่อสู้ด้วยมือเปล่าเป็นส่วนใหญ่ซึ่งเป็นวิทยายุทธที่เธอได้เรียนจากอาจารย์ของเธอสมัยยังอยู่บนสวรรค์นอกจากนี้พระถังยังใช้อาวุธและเทคนิคที่เกี่ยวข้องกับซุนหงอคงและสาวกทั้งสามในการต่อสู้ความสามารถเฉพาะคลาส Territory Creation ระดับ A บวกความสามารถในการสร้างโรงฝึกซึ่งเป็นอาณาเขตที่ทำให้เธอได้เปรียบในการต่อสู้จากระดับความสามารถของการสร้างอาณาเขตที่สูงกว่าระดับ A จึงเป็นไปได้ที่จะสร้างวัดซึ่งเหนือกว่าโรงฝึก Item Constructor ระดับไม่ปรากฏพระถังไม่มีทักษะนี้ Divinity ระดับ D พระถังถูกกำหนดให้บรรลุอรหันต์ในฐานะพระพุทธเจ้าแห่งไม้จันทร์อันรุ่งโรจน์จึงเป็นผู้มีความสามารถระดับเทพเจ้าความสามารถเฉพาะตัว High Speed Sutra Chanting ระดับ A ความสามารถในการไล่มนต์คาถาในพระสูตรอย่างรวดเร็ว Bewitching Rosy Cheek ระดับ A ความงามตามธรรมชาติที่ดึงดูดปีศาจและวิญญาณชั่วร้ายอย่างมากยิ่งทักษะนี้มีอันดับสูงเท่าไหร่ก็ยิ่งมีโอกาสมากที่จะลากผู้ที่มีคุณสมบัติปีศาจเข้ามา Teaching of ไตรปิฎกระดับ A แสดงถึงตัวตนของพระถังที่เป็นผู้แตกฉานในคำสอนในพระไตรปิฎกสมบัติวีรชนที่ครอบครองพลังพุทธคุณเต็มเปี่ยมข้าขอพระพุทธเจ้าคุ้มครองภูเขาแห่งธาตุทั้งห้าฝ่ามือชากะเนียวไล
御仏の影見せてあげる。えい、五行山釈迦如来賞。
Fire Element Mountain Buddha Palm ประเภทต่อต้านกองทัพถึงต่อต้านป้อมปราการระดับ B ถึง B บวก พระถังยืมพลังของพระศากยมุนีมาใช้ เมื่อใช้จะมีลักษณะเป็นฝ่ามือของพระศากยมุนีขนาดมหึมา ตกลงมาจากท้องฟ้า เพื่อลงโทษศัตรูที่ดูหมิ่นพุทธศาสนา พระถังใช้ฝ่ามือพระพุทธเจ้าในการกำจัดอามุนลาของโอซิเมนดีส ขั้นอัปเกรดของ Noble Phantasm นี้เรียกว่า Fire Element Mountain Final Buddha Palm เป็นการโจมตีที่รุนแรงขนาดทำลายประตูของคาเมลอตได้ แต่แลกกับการที่พระถังหายไปจากโลกในทันที เหตุผลนี้เป็นเพราะเหตุผลนั้น สิ่งนี้มีขึ้นเพราะสิ่งนั้นมีขึ้น นี่ไม่ใช่เพราะนั่นไม่ใช่ สิ่งนี้ดับเพราะสิ่งนั้นดับ วิยาคารณะ พระพุทธเจ้าแห่งไม้จันหอม
では、そのわだかまりを断ちましょう。これあれば彼あり。これ生じれば彼し。これなければ彼なし。これ滅すれば彼滅。鬼別。先断功徳五行山。釈迦如来将。
วิยาคารณะ Buddha of Glorious Sandalwood ประเภทคำทำนายของการตรัสรู้ในอนาคตระดับ อี เอ็กซ์ เอ็น พี นี้คือร่างของพระถังในฐานะพระพุทธเจ้าในอนาคตตามคำทำนาย หรือก็คือนี่คือตัวตนของเธอในฐานะพระพุทธเจ้าแห่งไม้จันทร์อันรุ่งโรจน์ร่างกายทั้งหมดของพระถังจะถูกห่อหุ้มด้วยออร่าและเธอจะกลายเป็นพระพุทธเจ้าในเวลาจำกัด แม้ว่าความสามารถในการโจมตีของเธอจะไม่มากนัก แต่เธอก็มีความยืดหยุ่นสูง โดยสามารถป้องกันการโจมตีส่วนใหญ่ได้ รวมถึงสามารถต่อต้านและขับไล่การแทรกแซงทางจิตใจ และต่อต้านสถานะผิดปกติ มีความสามารถในการฟื้นฟู servant ที่บาดเจ็บ และรักษาแผลให้กับผู้คนรอบๆตัวเธอ อย่างไรก็ตามหลังจากใช้สิ่งนี้ Saint Graft ทั้งหมดของเธอจะถูกทำลาย และพระถังจะหายไป สามารถใช้ Noble Phantasm นี้ร่วมกับ Fire Element Mountain Buddha Palm ได้ ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังมานะครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องของผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับ